สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาคุยกันเรื่อง ยากำจัด แมลงนะครับ กำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงปีกแข็ง ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ให้สักหนึ่งตัวยานะครับ ต้นทุเรียนที่จะสวยสมบูรณ์ได้นะครับ ต้องดูแลแมลงให้ดีนะครับเพราะว่า ต้นทุเรียน มันมีแมลงรบกวนเยอะนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ใบยังสวยงามอยู่ อันนี้ผมฉีดพ่นทุก7 วันนะครับช่วงนี้แมลงเยอะมากโดยเฉพาะแมลงปีกแข็ง ทุกคนดูอันนี้นะ ดูร่องรอยที่ใบมันเป็นรูอย่างนี้นะครับ มันโดนแมลงปีกแข็งกัดกินนะครับแบบนี้ อันนี้นะครับ อันนี้มันเริ่มจะโจมตีแล้วนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ทุเรียนแตกยอดเยอะ ใบมันจะเป็นใบอ่อนหรือใบเพสลาด มันจะมากัดกินนะครับผม รวมถึงเพี้ยไฟอะไรด้วยนะครับ ยาที่ผมจะแนะนำมันฉีดสำหรับ กำจัดแมลงปีกแข็ง พวกแมงอีนูน พวก ตัวแมลงช้างค่อมนะครับ ที่มันกัดกินใบ แล้วก็เพี้ยไฟด้วยนะครับสำหรับยาตัวนี้ เพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นฝอยครบหมด มันจะชื่อสามัญว่า คาบาริกนะครับ ตัวคาบาริกนี้ เดี๋ยวผมจะฉีด ตอนเย็นนี่แหละครับช่วงนี้ผมถ่ายให้ดูช่วงเช้าดูมันรอยกัดกินนะครับ พวกนี้แมลงปีกแข็ง ให้มาฉีดพ่น ตอนเย็นนะครับเพราะว่ามันจะเข้ามาทำลาย ต้นทุเรียนของเราช่วงหัวค่ำนะครับ เราฉีดดักมันไว้ก่อนพอตอนหัวค่ำมันเข้ามาทำลายก็มันจะโดนพอดีนะ นี่นะครับ เริ่มมากัดกินนะครับ ผมไม่ได้ฉีดมาหลายวันเลยนะเพราะว่าฝนตกหนักมากที่สุราษฎร์ วันนี้เพิ่งมีแสงแดดออกมานะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ จะมาฉีดพ่นนะครับ นี่นะครับ รอยมันทำลายเลยฮะ รอยมันกิน พวกนี้จะเป็นแมลงอีนูนะครับมากินแบบนี้ ต้องดูแลแมลงให้ดีนะครับต้นทุเรียนก็จะ สวยแข็งแรงสมบูรณ์ นี่นะครับ ใบสวยงามนะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรยังไงก็ถ่ายไว้คลิปไปดู หลายคลิปแล้วนะครับในช่องลองกดเข้าไปดูนะครับ แต่วันนี้ เรื่องแมลงนะครับ มันกินเป็นรูหมดนะครับผม ส่วนใหญ่จะกินตรงยอดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราควบคุม กำจัดแมลงไม่ได้นะครับ ต้นทุเรียนของเราก็ จะโตช้าเพราะว่าแมลงมันจะกินเรื่อยนะ เดี๋ยวไปดูตัวยากันเลยนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นี่ผมทำไว้พักนะครับตอนที่มาทำสวน อันนี้เมื่อกี้ผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับ นี่นะครับเพิ่งตัดหญ้าเสร็จ ผมจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้ามาพ่นในแปลงนะครับ ช่วงทุเรียนต้นเล็ก อายุไม่ถึง4 ปียังไม่ใช้ ยาพ่นนะครับ อันนี้คือ สารกำจัดแมลงกลุ่มที่1นะครับ ชื่อคือเออร์วิน85นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้นะครับ มาจำตรงนี้นะครับ ชื่อสามัญ ชื่อสามัญคือคาบาริกนะครับ ตรงนี้คือคาบาริกนะครับ มีทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ยาหมดอายุปี66นะ กลุ่มยาคือคาบาริกกลุ่มที่ 1A นะครับ เวลาเราไปซื้อยาให้เราจำแต่ชื่อสามัญพอนะครับ ยี่ห้อไม่ต้องไปจำมันนะ เวลาไปบอกร้านขายยาร้านเกษตร ให้ทุกคนเขียนแต่คำว่าคาบาริกนี้แล้วไปบอก ให้เขาจัดมานะ หรือว่าจะสั่งใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ ผมจะสั่งมาใน Shopee นะครับอันนี้เพราะมันจะถูกกว่าตามร้านเกษตร เขาเขียนว่า เพลี้ยไฟระบาดในนาข้าวเพลี้ยไฟนะครับ ราเออร์คิวลิส แต่ตัวนี้นะครับ แมลงปีกแข็งใช้ดีมากนะครับ แมลงปีกแข็งตายหมดนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ที่สำคัญเวลาทุกคนฉีดยาฆ่าแมลง ต้องฉีดตอนเย็นนะครับ ตัวนี้ต้องฉีดตอนเย็นแล้วก็ผสม ยาป้องกันเชื้อรา และก็ปุ๋ยทางใบไปด้วยเลยนะครับ ส่วนผมทำแบบนั้นเลยนะใส่พ่นไปทีเดียว ส่วนใครทำยังไงก็ แล้วแต่นะครับไม่เกี่ยว แต่ที่ผมทำมาก็ใส่พร้อมกันไปได้เลยนะ แล้วก็ใส่ปิโตรเลียมออยล์ไปด้วยนะครับ สองอย่างนะครับสำหรับ สารกำจัดแมลงให้ใช้คาบาริก และปิโตรเลียมออยล์นะครับปิโตรเลียมออยล์ก็คือถ้าเป็นยี่ห้อก็คือ White Oil นั่นเองนะแต่ชื่อสามัญคือปิโตรเลียมออยล์ อันนี้คือคาบาริก ปิโตรเลียมออยล์ใส่ไปทำไมใส่ไปเพื่อกำจัดไข่แมลงนั่นเองนะครับ อันนั้นเป็นเขาเรียกประเภทเป็นสารของ อินทรีย์นะครับ White Oil หรือปิโตรเลียมออยล์ใส่ร่วมไปได้ทุกครั้งนะครับ แต่พวกยา กำจัดแมลงพวกนี้นะครับ เราเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนทุกครั้งนะครับเวลาฉีด เหมือนกับ อาทิตย์นี้เราใช้คาบาลิกอีกอาทิตย์ให้เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ และก็กลุ่มด้วยนะครับต้องเปลี่ยนกลุ่มยาด้วยนะครับ วันนี้ฉีดกลุ่มหนึ่งคาบาลิก อาทิตย์หน้าให้เปลี่ยนกลุ่มยาและชื่อสามัญอื่นนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงนี้ก็ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายกลุ่มอื่น ให้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าวันนี้เอา ตัวนี้ก่อนนะครับทีนี้เอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวกลุ่มอื่นที่ผมใช้อะไรมั่งผมก็ จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ แล้วที่พูดเมื่อกี้นะครับ ที่ผมตัดหญ้าเองนะครับ สวนทุเรียนผมจะไม่ใช้ ยา ฆ่าหญ้าเลยนะ ว่าทุเรียนมันต้น ยังไม่ใหญ่มากนะครับทุเรียน1 ปี เพราะว่าถ้าเราพ่น ยาฆ่าหญ้าละอองมันจะไปโดนยอด โดนใบทุเรียนนะครับทำให้ต้นมันโตช้า อันนี้สำคัญเลยนะ เป็นเคล็ดลับที่เขาไม่ค่อยพูดกัน นะ แต่ผมพูดทุกอย่างนะครับในช่องผมพูดจากประสบการณ์ตัวเอง อาจจะไม่ตรงกับของใครก็ไม่เกี่ยว นี่พูดจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ300 กว่าต้นเป็นทุเรียนต้นคู่ทั้งหมดนะ นี่นะครับ อย่าไปพยายามใช้นะครับยา ฆ่าหญ้า ถ้าไม่มีเวลาก็จ้างเขาตัดนะครับ ตัดเองไปก่อน ให้ต้นทุเรียนอย่างน้อยให้ได้สัก3 ปีก่อนนะครับแล้วค่อยฉีดพ่น แต่ถ้าฉีดพ่นนะครับอย่าไปพ่นตรงโคนนะครับให้พ่นตรงกลางอก ต่อให้ยาฆ่าหญ้าที่เขาขายเขาบอกว่าไม่ทำลายรากทุเรียนไม่อะไร ก็อย่าไปเชื่อนะ ขนาดหญ้ายังตายมันจะไม่ทำลายรากทุเรียนได้ยังไงครับ มันไม่รู้จักหรอกยาฆ่าหญ้ากับรากทุเรียนตายหมด เพราะทุเรียนมันจะ หากินบน ผิวดินนะครับรากฝอยของเขาจะหากินตื้น ให้เราตัดหญ้าไว้นะครับอย่าไปใช้ยาฉีดหญ้าและควบคุมแมลงให้ได้ แค่นั้น ทุกคนก็ จะได้กินลูกจะได้ขายจะได้รวยนั่นเองนะครับ ใครที่ทำไม่เป็นก็เข้าไปดูในช่องไว้นะครับ หรือกดติดตามไปเลย จะถ่ายให้ชมจนไปถึง ออกลูกได้ขายกันเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ยังทำไม่เป็นไม่เข้าใจอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับผมตอบให้หมดทุกคนเพราะ ช่องก็ไม่ใหญ่มากช่องเล็กๆนะครับคุณคอมเมนต์น้อยมีเวลาตอบ คอมเมนต์มาได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาชมเข้ามากดติดตามนะครับ สวัสดีครับ